สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับสายฟ้านะคะ ที่มาเปิดรายการแบบไม่ใช่ ที่มาอัดคลิปแล้วก็ลงคลิปในเวลานี้นะคะ ก็คือจะมาชี้แจงเรื่องการเปลี่ยนช่อง การมีรายการแบบรายการในช่องนะคะว่ามีรายการอะไรที่คิดไปบ้างอ่ะก็คือการเปลี่ยนชื่อช่องนะคะอันดับแรกก่อน เปลี่ยนจากสันติอเวนะคะ เป็น Timaman เพราะว่ามันจำง่ายกว่ากัน Timaman อะไรอย่างเงี้ย มันพูดสั้นนะคะ แล้วก็สองเรื่องการทำรายการ ตอนนี้ที่คิดไว้นะคะ ก็จะมีรายการอย่าขำ เพราะว่าตัวเองเป็นคนขำง่ายนะคะ แล้วจะมาชี้แจงนะคะว่าตลอดระยะเวลาสองปีเนี่ย ที่ไม่ได้ทำคลิปคลิปสุดท้ายที่ลงเลยนะคะ ก็คือสองปีที่แล้วนะคะ ช่วงสงกรานต์วันที่สิบสองเมษายนนะคะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อะไรเนี่ยแหละค่ะ สิบสอง ประมาณนี้แหละเนาะ ก็คือว่าทำไมเราหายไป คลิปสุดท้ายมันน่าจะเป็นคลิป อ่า บ้านเชียงงาม ไอคลิปที่ยาวๆที่สุดเลยนะ ที่แบบคนดูเยอะที่สุด พันสี่ร้อย ของเรานะคะ ก็คือคลิปไปบ้านเชียงงาม ไปงานบุญประจำปีของหมู่สิบห้านะคะ ซึ่งเป็นบ้านของสายฟ้าเองจ้า แล้วมันจะมีคลิปสุดท้ายที่ลงเมื่อแปดเดือนที่แล้ว ก็คือเป็นคลิปที่สายฟ้าเล่น TikTok นะคะ แล้วก็ลงไว้นะ แบบอัปเดตการเคลื่อนไหวก็คือมีคนดูสิบแปดคน ก็ต้องขอโทษ ห้าร้อย คนนะคะที่ติดตาม แล้วก็ไม่หายไปไหนด้วย ขอขอบคุณจริงๆค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ลงคลิปนาน Facebook แบบ Facebook ว่าซั่น อ่า อย่างว่า YouTube นะคะ มันก็จะแบบลดการมองเห็นของเราลงเนาะ นั่นแหละ ตามนั้นนะคะ ก็ได้กลับมาทำจริงจังแล้ว เพราะว่าหลังจากคลิปนั้นก็คือพี่ติก็ไม่มีเวลา สายฟ้าก็ไม่มีเวลาช่วงนั้น หลังจากกลับมาปุ๊บ ก็ขึ้นประมาณมห้ามหกมั้ง แล้วก็จะต้อง ต้อง ต้องอะไรอ่ะ ต้องเรียนนะคะ ต้องเรียนแล้วไม่มีเวลาเลย พี่ติก็ทำงานอย่างเดียว ไม่มีเวลาที่จะทำคลิปเลยนะคะ แม้แต่เสาร์อาทิตย์ก็ยังไม่มีเวลา แล้วเราก็ พอกลับมาช่วงนั้น ก็แบบยังไงอะ แล้วช่วงนี้มันเกิดโควิด โควิดรอบที่สามแล้ว ยังไม่ได้ทำเลยนะคะ เราไม่รู้ว่าเราจะทำรายการอะไร เราไม่รู้ เพราะว่าหนึ่งออกไปเที่ยวก็ไม่ได้ สองแบบไปอะไรมาไหนก็ไม่ได้นะคะ ยังไงก็ ขอบคุณและก็ขอโทษ ห้าร้อย ผู้ติดตามนะคะ ที่ไม่ได้ลงคลิปอะไรเลย ขอโทษค่ะ วันนี้ก็มีมาแจ้ง แจ้งแค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ รอติดตามอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะจ๊ะ การกลับมาครั้งนี้ รายการอย่าขำอย่าลืมติดตาม มันต้องดีแน่นอน โอ้ยแสงไฟ ไฟในห้องไม่พอนะคะ ต้องใช้ไฟตัวนี้ บ๊ายบาย